เขย่าไป เฮ้ย เขย่า เขย่าไม่ได้ทุบ เฮ้ย นี่ไง golden coconut อ่า ไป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 รีบไป สวัสดีลูกพี่ ยืนหันหลังให้ตลอด เอ้า อันนี้ไม่เอาอ่ะ อันนี้ดีกว่า นะครับ gift ห้าสิบ love gift นะครับ ก็คือให้ของขวัญที่เขารักนะครับ เท่านั้นนะเขาถึงจะนับ ห้าสิบ ห้าสิบ ครั้งนะครับ จัดไป เราถนัด <laughs> เราถนัดอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ทำ quest นี่อยู่ครับ แจกของ สี่สิบสอง คนละ ยังขาด อืม ขาดใครวะ ต้องให้ของที่เขาแบบรักอะ่ะ ถ้าแค่ชอบไม่ได้ ต้องแบบรักเลย ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เป็นฉีเกมนะครับ เป็น quest ของคุณฉี เซบาสเตียน อืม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 ต้องไปหา สาวศิลปิน ต้องขี่ม้าแล้ววะ <laughs> โอ้ห้าสิบคนน่ะ ยากเลย ฮ่าฮ่าอืม เราต้องเตรียมตัว อ่า ใช่ เราต้องเตรียมตัว ต้องเตรียมตัวให้ดีครับผม เตรียมตัวให้ดีแล้วมันจะไม่ยากเท่าไหร่ ต้องใช้คำนี้ แต่ประเด็นคือ หาไม่ค่อยเจอ นี่ไง หาไม่เจอไง <laughs> อินดี้กันจริงๆแต่ละคน ชาวบ้านเมืองนี้ <laughs> อืม ยังไงดีวะ โอเค ให้บาร์เทนเดอร์ก่อนเลยแล้วกัน แกชอบเพชรเนาะ อ่า แกชอบเพชร นี่นะครับ สี่สิบสอง อ่า ต้องเป็นระดับชอบเท่านั้น เอ้ย ต้องเป็นระดับแบบ love เลยอะถ้าแบบแค่ชอบนี่ like นี่ไม่ได้ ต้องแบบ love อย่างเดียว คุณฉีแม่งโหดสัตว์ นี่ สี่สาม โอเค อันนี้ให้ไปหมดหรือยัง วิลลี่ วิลลี่ปลาต้องเป็นปลาปิง ปิงทองนะ ปิงม่วงมันก็ไม่ได้ อันนี้ไม่มี หลายๆคนนะครับผมไม่มีของจะให้เขาอะ <laughs> เนี่ยเหลือสาว เหลือสาวศิลปินกับ ลีโอ แล้วก็เซบาสเตียน อ่า ไม่มาล่ะ นี่ให้ไปหมดละ สาวศิลปิน ทุ่มหนึ่งแล้ว อ่า เพนนีกลับบ้านแล้ว เพนนีฝากดูบ้านด้วย ไปดูสิ งัดบ้าน <laughs> นั่นไง ไม่ วิลลี่ไม่มี ไม่มี ไม่มีผู้พันไม่มี เขียวครบแล้วเนี่ยเหลือสาวศิลปิน กับลีโอที่เกาะนู่น แล้วก็เซบาสเตียน สามคน เกาะตามนั้น ล็อก ปกติมาก เรื่องปกติมาก ฟาร์มเอาไว้ก่อน เอาแล้วไง แสดงออกไปแล้ว ออกไปไหนวะ อันนี้ไม่มี ไปทะเลหรือเปล่าวะ อ้าว cutscene อ่ะดูสักนิดนึง อ้าวคลิน ทำอะไรเนี่ย ฮะ อะไรมึงมึงอะไรเนี่ย อ่าฮะ เอมิลี่ อ่า อ่าฮะ อ่า <laughs> กินเอ้ย <laughs> โอเค กูไม่บอก โอ้แม่งมีขู่ด้วย เออเออเออ เออ อ่ะ จัดไป อ๋อ สิบโมง บ้านนั้นเข้าได้ฮะ ตามจีบอยู่ลำบาก อ่า เดี๋ยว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 สิบโมงลองไปดูครับ อ่า sorry Caroline อ่า มีอะไรกิน เนี่ยครับ พอเราให้ ของไปเนี่ย เราก็จะมีความสนิทกับผู้คนในเมืองมากขึ้น แล้วจะเจอ cutscene เรื่อยๆนะฮะ Tomorrow อ่า เอ้โห ไอ ไอปากหนัก <laughs> อืม <laughs> อะไรของมึงเนี่ย สาวช่างฝันกับหนุ่มนักตีเหล็กเนาะ อืม หนุ่มใหญ่ หนุ่มใหญ่นักตีเหล็ก อืม เอ อ แล้ว อะไรของมึงเนี่ย เออ อ่าฮะ ดีไม่พากูซวยไปด้วย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย สิบโมงพอดีอ่ะ มัวแต่คุย ขอบคุณมากครับผมคุณวาน อ่ะโอ้โหเจอแต่ cutscene รัวๆอ่ะว่าไงแม่สาวศิลปิน อ่าหวัดดีจ้าหวัดดีอ่ะ มาหาเธอนี่แหละมามอมไวน์เอาไวน์มามอม อ๋อกำลังอ๋อ อืม อะไรวะเนี่ย <laughs> แต่ก็ดี artist ดี อ่าฮะ อ่าทำจากไม้เออก็ทำจากไม้แหละ Get you อืม people look Underwood เอาอันนี้ดีกว่านะ <laughs> ก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ <laughs> อืม Little Girl อ๋อ Back someone อ่า เป็นกำลังใจให้จ้า ก็ไม่รู้นี่หว่า อะโตเอ้ย Don't have a show to town เออ You sell your art internet อ่า เท้าดีกว่า ไม่ต้องถึงอินเทอร์เน็ตหรอก เออ ไม่ไปโชว์ในเมืองล่ะ เออ อืม อ่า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  อืม โทษทีนะพี่มีภรรยาแล้วว่ะ ลูกหนึ่งด้วย อ่ามามามา เพื่อศิลปะมันจะได้ลื่นขึ้นจัดไปอืม เสียใจด้วยนะบอกเลยถ้าอยู่กับผมนี่ ไวน์นี่ไม่ใช่ดื่มนะอาบเลยใช้อาบได้เลยอะ <laughs> เมาทั้งวันแน่ ป้ารถหมูก็พยายามแวะเวียนกันเข้ามาดูนะครับแกขายเหมือนขาย key item อ่ะเออ แต่บางทีมี item ที่เราแบบต้องใช้อ่ะ หรือเจอ item อะไรแปลกๆก็ซื้อไว้ก่อน นี่ไง pumpkin ทำไมเพิ่งมาตอนนี้เนี่ย โคโคนัทมีแล้ว เออ นี่ต้องใช้ นี่ต้องใช้ โอ้โห นี่ไง ได้เลย key item นะครับ ของที่ เอ็น พี ซี เขาชอบ ไม่ใช่เขาชอบ เขารักนะ ต้องรัก ต้องใช้คำว่ารักกันเลยทีเดียว กูไม่ต้องตกแล้วปลา วิลลี่นะครับ เขาชอบ pumpkin นะครับผม จัดไป เพื่อความรวดเร็ว มันเที่ยงแล้วไง <laughs> รีบไป ยังให้ได้ไหมอ่ะ วิลลี่ วิลลี่ผมไม่เคยให้เลยนะ เพราะว่าบางอาเคยทดลองอยู่แต่ไม่ได้ เอาใหม่ pumpkin แน่นอนชัวร์ ตอนนี้เท่าไหร่ สี่สิบแปด pumpkin ไป นี่ ชอบนะ ชอบฟักทอง และฟักทองหน้านี้มันจะหาตอนไหนวะ โอเค เพื่อความรวดเร็ว อืม ม้าอยู่นู่น เอ้ย ม้าอยู่นี่ เดี๋ยวไปหา ไปหาใครนะ นี่ไง แคโรไลน์ แคโรไลน์ชอบดอกไม้อันนี้นะครับ แคโรไลน์ summer นะ แล้วตอนนี้มันฤดูใบไม้ร่วง <laughs> มันจะปลูกได้ไหมเนี่ย นี่นะครับ ป้ารถหมูนะครับ แนะนำเลยนะครับ แกขาย key item สำคัญ นั่นแหละ แกจะขายอยู่วัน วันศุกร์กับวันอาทิตย์ อ่า แคโรไลน์อยู่ในนี้ อ๋อ นี่ให้เต็มหมดละ แคโรไลน์ล่ะ โอ้บ้านหรือวังวะเนี่ย เข้ามาห้องนอนเขาทำไมเนี่ย เอ้า แคโรไลน์ไปไหนอ่ะ นี่ไหมอ่ะ ไม่อยู่ เจ้าของร้านก็ไม่อยู่ ปล้นร้านแม่งเลยดีไหมเนี่ย <laughs> เออ อินดี้จริงๆ แถวบ้าน แถวนี้ อ่า เด็กๆอยู่นี่กัน อยู่นี่ไหมอ่ะ ไม่อยู่ อ๋อ นี่ไง โอ้โห อ่านหนังสืออยู่นี่นี่เองเนี่ยครับ ดอกไม้ summer นะครับผม มา เออ เรียบร้อย ก็คือพอ quest จบปุ๊บก็ได้ทันทีเลยนะครับ เนี่ย ฉีโซ เฮ้ย ฉีเกม ฉีเกม ฉีเกมอยู่นี่ หกสิบห้า โอเค